สวัสดีครับ มาครับผมอยู่กับผมไทบ้าน Biker เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเวฟ All New 2021 นะครับผม ก็ขออภัยกล้องนิดนึงนะครับ กล้องเป็นมัวๆนิดนึงไม่รู้เป็นไร นี่เป็นเวฟ 2021 นะครับ จะเอามาเปรียบเทียบกับตัว 2020 นี่ ตัวนี้ตัว 2020 นี่ครับ ดูจากสีครับต่างกันไหม ไฟหน้าไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับผม ล้อแม็กอะไรเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนไปก็จะมีแค่ชุดสีนะครับผม แล้วก็หน้าปัด ดูหน้าปัด หน้าปัดตัวใหม่จะเป็น ความเร็วจะเป็นเข็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพวก บอกน้ำมันพวก ระยะทางอะไรมันจะเป็นดิจิตอลนะครับ นี่ตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็นเข็มนะครับ เห็นไหม แล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ นี่ เครื่องจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ นะ ตัวเก่าจะเป็นมีเหลี่ยมๆอะไรนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูใต้ถังกัน ใต้เบาะ ใต้เบาะ ใต้เบาะตัวเดิม ตัวเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ ช่องก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวใหม่นะครับ แบตเตอรี่จะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กล่องจะเป็นลึกๆ เหมือนจะลึกกว่าเดิมนะครับผม ตัวนี้แบตก็อยู่ตรงนี้ ถังน้ำมันก็ทรงใหม่นะครับ นี่ถังน้ำมัน ตัวนี้ก็จะมีเซาะร่องนิดนึง ส่วนที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบ ไมค์นะครับผม ตัวเดิมจะเป็นสายไมค์นะครับ จะเป็นกระปุกไมค์แล้วก็สายไมค์นะครับ ส่วนปัญหาที่พบเจอก็คือสายไมค์ขาดหรือว่ากระปุกไมค์พังนะครับผม ส่วนตัวใหม่จะไม่มีนะครับ มันจะเป็นดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้ก็ตัดปัญหาไปได้เลย ไม่มีเห็นไหม แต่กระบอกโช้คก็ใช้ชุดเดิม เครื่องเป็นบล็อกใหม่นะครับผม ส่วนท่อผมบอกไว้เลยว่าเงียบเงียบกว่าเดิมมาก ท่อจะเล็กลงนะครับ แล้วก็มีหม้อพัก ใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตัวเก่าจะไม่มี ตัวเก่าปลายจะใหญ่ๆนะครับผมคอท่อก็จะเป็นเล็กๆเลยไม่มีหม้อพัก ข้างหน้านะครับ ส่วนไฟท้ายก็ เหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิม ไฟท้ายบางคนหน้าบางคนหลังเหมือนเดิมนะครับผม จะมีเปลี่ยนไปก็คือพวก หน้าปัดเรือนไมล์ แล้วก็เครื่องนะครับผมเครื่องก็เป็นเครื่อง ใหม่ เครื่องแบบใหม่ แล้วก็ชุดสีที่เปลี่ยนไป แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวใหม่จะเป็นลายประมาณนี้ ตัวเก่าจะประมาณนี้ นะ อันนี้จะเป็นล้อซี่สตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับผม นี่ ท่อจะเป็นข้อบนแล้วก็มีหม้อพักนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ สอบถามกันเลยเข้ามากันได้นะครับผม อันนี้ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ตัวเก่าจะไม่มีผลิตแล้วนะครับจะเป็นตัวนี้ตัวใหม่แทนนะครับ สวยๆกันไปเลย มีสีแดงสีดำเทาแล้วก็สีน้ำเงินนะครับล้อแม็ก ส่วนล้อซี่สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าก็สีคล้ายๆกันนะ อันนี้เป็น Super Cub โอเค ก็มาให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับ PCX 160 สวัสดีครับ
ถ้า2 ปี